และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ มาแล้วตามคำสัญญารอมันเข้าเซิร์ฟจริงมันเข้ามาแล้วนะฮะสำหรับเจ้า The Artist นะ ก็อย่างที่เคยบอกไว้ครับว่าถ้ามันเข้าแล้วจะมาลองเล่นดูนะ จริงๆลองเล่นไป ลองเล่นไปแล้วตาหนึ่งนะ ยับ <laughs> บอกเลยว่ายับ เล่นไม่เป็นนะยากเล่นยากอยู่นะ ผมเป็นคนไล่ไม่เก่งด้วยแหละ ผมเดินกดดันสื่อไม่เป็นอะ เล่นแต่ตัวแบบไล่ตีเอาโง่ๆ ตั้งแต่เล่นมาผมว่าตัวที่เล่นสนุกสุดก็ไอหมออะไม่ตีเน้นเดินแล้วก็ตามช็อตอย่างเดียว <laughs> ช็อตแบบร้องอ้าอ้าอ้า แล้วไม่ตีแล้วก็ปล่อยเขารอดเสียเดินช็อตขับไป ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวนี้เราอธิบาย skill ไปเนี่ย อธิบายสักหน่อยแล้วกันเผื่องง โอ้แล้วเอาเกิดใกล้มาปะน่ะ โอ้ตายแล้วมาสี่ด้วยเหรอโอ้ตาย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  มาสี่ก็รอดสี่เนี่ย <sighs> นี่นะตัวใหม่มันเดิน 4.6 ยังอยู่ในแนวที่ผมชอบเล่นอยู่ผมชอบเล่นตัวเดินเร็วนะ พวกพีระมิดเฮดพวกอะไรแบบนั้นอะ พีระมิดเฮดเดมซวยไอหมอไอพวกเดิน 4.6 ทั้งหลายทั้งแหล่เล่นได้หมดแหละ แต่ฆ่าได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> แต่จะว่าไปพูดถึงตัวพวกนี้ลิน ตั้งแต่โดน nerf มาผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะลินเนี่ย ด่านโคทาวเวอร์นะฮะ ก็อี skill อีนกตัวนี้ก็คือ นี่แหละมันจะ ปล่อยอีกาไปนะอีกาบินไปชนมันก็จะป้าอย่างนั้นน่ะ โดนสองเครื่องด้วยอันนี้แบบน่าจะมีคนอยู่เยอะกว่านะแม่งยังซ่อมอยู่ด้วยนะ ยังซ่อมอยู่ด้วยนะยังซ่อมอยู่ด้วยนะ เพราะผมเอามาเป็น ตะขอกับ อะไรฮะ โอ้โหแล้ว Dead Hard ชนนก what the fuck Dead Hard ชนนกมันก็โดนกูฟันสิบ้า โอ้แม่งลงทุนจัดๆให้หมอนี่ Dead Hard ชนนกแล้วแม่งหัก ไอ้นั่นผมไปแล้วหักลุยผมไปแล้วแต่ผมเอา perk ไอ้นี่มาใหม่นะจุด เสาใหม่มานะเดี๋ยวค่อยไปจุดใหม่นะ จุดขั้นแรกพอนะเสาเดียวมันทำให้เขาซ่อมเครื่องช้านะฮะ แต่ ไม่เจออะไรเลย เอ๊ะมันเห็นหัวแวบๆเอ๊ะว่าแต่ลูอินกูไปหักตรงไหนวะเนี่ย Hex Totem ผมมันไปหักตรงไหนอะไม่เห็นออร่า Hex Totem what the fuck วิ่งหนีออกมาทางนี้ปะ หลบอยู่ตรงนี้นี่เองหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้แล้วเข้าบ้านนะเราเดินมาทุบเครื่องก่อนแล้วกัน แล้วแม่มดด้วย มีบูนโทเทมอยู่ตรงนี้นะฮะ อ๋อมันบูนทิ้งมันไม่ได้ทุบโอ้แย่ละ โอ้จุดใหม่ไม่ได้นะฮะเพราะบูน มันเปลี่ยนบูนโทเทมไปในนี่ไม่ได้นะ โอ้แย่ว่ะ นี่ไม่ได้ใช้นะฮะ เทครูอินของเรา จุดโทเทมใหม่ก็ไม่ได้ใช้อ้าวโดนไข่วะนะช่างมันไกล ไล่คนใกล้ก่อนดีกว่านะ แต่คนใกล้มันดันอยู่ในบ้านนะเด้ ผมไล่บ้านไม่เป็นอ่ะ ตีเครื่องนี้ก่อนดีกว่า เอ้ยไม่เนียนเลย อ้าวล้มเลยเหรอ อ้าว แล้วไม่ฮิวตัวเองก่อนแล้วไปคุณ ไอเราก็นึกว่าตีโป๊ะแล้วไปวิ่งจูไปไหน เครื่องนี้ยังเป็นเครื่องที่ไอ้นี่สุดอยู่นะ ไป นะเราเช็คได้ทีละ3เครื่องนะ ไม่เจอนะ น่าจะเครื่องนี้ป่ะ อยู่แถวนี้น่าจะเจอ ผมสุ่มไป ไม่เจอนะฮะ น่ายังออกไปไหนได้ไม่ไกลหรือเปล่าหรือออกไปไกลแล้วไม่แน่ใจนะ อีกก่อน ให้เราไปซ่อมอยู่ตรงนี้กันนะฮะ เลย แพ้เขาให้นกสไนเปอร์อยู่2ด้วยนะฮะ ยังซ่อมอยู่ ตรงนี้2ตรงนี้2โอ้ my god แล้วฉันต้องทำอย่างไรต่อจากนี้ อ้าวแล้วร้องอยู่ตรงนี้แม่มด เอา ทำอะไรของมึงนั่น โอ้แม่สาว แถวนี้มีฮุกขาวไหมอ่ะโอ้ฮุกขาวอยู่ไกลเลยนะฮะ ทันไหมเนี่ยทันอยู่นะ ขาวเราแขวนปุ๊บเครื่องจะระเบิดนะฮะ เนี่ยถ้ามีคนซ่อมอยู่เขาก็จะกรีดร้องฮะ เฮ้ย อ้าวแม่งนกร้องสองที่แล้วไปอยู่ไหนหมดวะเนี่ย ก็หนูน่าจะเสร็จแล้วไม่น่าไปโอ้โหแล้วเสร็จพร้อมกันสองเครื่องเนี่ยนะ โอ้โห โคตรอย่างแย่ ไอตัวนี้มี Dead Hard นะ แล้ว Dead Hard เลย Dead Hard ทำไมก่อน เอ้าติดอะไรวะน่ะแล้วโดดออกมาทำไมวะน่ะ โอ้ย จิกเขาให้เอ้าไม่โดน มึงหลบได้ แล้วเราไปไหนต่อดีทีนี้ ชิวๆน่าจะรอด4รอด5ก็ไม่เป็นไร เรายังฝึกเล่นอยู่นะ ขออภัยนะเป็น low quality gameplay แต่ก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไร ไหนกันแล้วนะ จริงๆเขาน่าจะ รอยเท้านะ ก็อยู่แถวนี้แหละน่าจะนี่ไงเจอแล้ว ช่วยหรือเปล่าแล้วช่วยหรือเปล่า เอาแล้วไม่เอาโดดเข้า โดดเข้าบ้านเล็กไปแล้ว อะไรหลบอะไร หลบอะไรก่อน ยกหลอกอะรู้จักเปล่ารู้จักยกหลอกเปล่า เอา perk มาไม่ใช้ไป2 อันนะ เซ็งเลย แล้วทำไมถึงไม่เอากลับมันไปเอากลับมันแล้วเอามันกลับไปแขวนฮุกขาววะ เอ้ยเอาว่ะช่วยจังหวะนี้ เอ้ยเอา แทงหลังแทงหลังไง ไม่แทงมึงตายแล้ว อ้าวเรียบร้อย อ๋อก็ว่าทำไมแขวนไม่ได้ก็ว่าอยู่ เอาอีกทีก็ได้อีกทีก็ได้อีกทีก็ได้ อีกทีก็ได้ ไม่เกี่ยงอยู่แล้ว ไม่เกี่ยงอยู่แล้วบล็อกอย่างนี้พระเจ้า ขอบใจ โอ้จู่ๆก็แจกแต้มให้เรานะฮะ น่ารักจริงๆ โอ้แขนในครึ่งคุ้มค่า เสียใจไม่ได้บาร์บีคิวนะถ้ามีบาร์บีคิวนี่แบบ สุดอะถ้ามีบาร์บีคิวอะ แปะไม่โดนใช้อะไรเลย เครื่องข้างบนก็ไม่มีใครซ่อมนะถ้ามีคนซ่อมแขวนเมื่อกี้ต้องระเบิดไปแล้วนะ อ๋อไม่ใช่เงานึกว่าคน ลุ้นเอาไว้ฮะสุ่มๆไปเดี๋ยวก็เจออ้าวนั่นไง วิ่งออกมาทางนี้นะมีคนช่วยนะ วิ่งออกมาทางนี้นะ แล้วน่าจะจ้าเอ๋ก็ตรงนี้ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ วิ่งไปไหนแล้ววะน่ะ คนเมตรเหรออ้าว อ้าวแล้ว <laughs> Dead Hard Dead Hard อย่างนี้ Dead Hard อย่างนี้ Dead Hard อย่างนี้ก็ล่วงไปสิ โลกชิบหายเลย นกกูอยู่ไหนไม่รู้กูชี้นิ้วแล้วกด Dead Hard โถ ก็ขึ้นไปก่อนเลยแล้วกัน นี่พวกมึงไม่คิดจะซ่อมอะไรกันจริงเหรอ อ้าวปัดไม่โดน แล้วโดดหน้าต่างเข้าไปนะฮะ แล้วชี้นิ้วด้วยอ้าวชี้นิ้ว ชี้นิ้วสั่งมาบอกว่าอยากเล่นด้วยกันหรืออะไรยังไงไม่รู้ ไม่อาจทราบได้ก็จิกไปก่อน จิกไปก่อนแล้วจะดักตีเขารู้แล้ว แล้วยังไงดีจังหวะนี้ยังไงดี ส่งทิ้งไปก่อนแปะเขาให้ไม่โดนนะเฉียวเฉียวกันไป แล้วมาดักตีจังหวะนี้ ตีไม่โดน ไปไหนแล้ววะ แล้วจะเทรดฮะจังหวะนี้ แล้วจะเทรดกันเข้าไปหนึ่งดอกไปก่อนเลย แล้วโดดเข้าหน้าต่างไปแล้วถ้าไม่รอช่วยเพื่อนกันเลยทีเดียว งั้นก็อันนี้ก็ส่งออกตายเลยไหมเนี่ย อย่างนะ โอ้ซ่อมเครื่องข้างบนอยู่นะ เมื่อกี้เหมือน โดดเข้าหน้าต่างมาแล้วไปไหนวะน่ะ ปล่อยเขาซ่อมไปนะขี้เกียจไปดูแล้ว ไม่คิดว่าไม่น่าไปทันนะเดี๋ยวไปดูดีกว่า เนี่ยมันยิงนกขึ้นข้างบนไม่ได้นะเสียดายอยู่เหมือนกัน ถ้ามันยิงนกขึ้นข้างบนได้นี่น่าจะสุดอยู่ ปล่อยรอด3ก็ได้นะเรากำไรแล้วเพราะว่าจริงๆแล้ววางแผนกะจะมาปล่อยรอด4เลยเพราะว่าเล่นไม่เป็นนะ เทสไปเมื่อเช้านี่แบบคือโดนจุกยับเลยฮะ และยังซ่อมอยู่จังหวะนี้เอาไปก่อน1แผล แล้วหนีฮะจังหวะนี้หนีไปยังไงดี ยังไงดี ยังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลย ฮุกขาวแถวนี้มีไหมใกล้ๆฮุกขาวนี่ไง จะได้ไม่ต้องขึ้นไปกระทืบเครื่องนะ แล้วแขวนไป ใช่บนระเบิดนะ แล้วตายเลยนะฮะเดวิดคิง ไม่เจออะไรแต่เหมือนเห็นรอยเท้านะ เห็นรอยเท้าอยู่ทางขวาผมนะเดี๋ยวขอทืบไม้ก่อนนะ คิว2กับไรละ เล่นชิวๆไปอ้าวแล้วโดดหน้าต่างทำไมวะนะกูยังมองไม่เห็นมึงเลย เอาแล้ววนด้วยนะ ได้วน ชนนกไหมเอาแล้วมาโดดหน้าต่างนี่แทน แล้วเปลี่ยนเมตรนะฮะฉีกเลย และฉีกเลยแล้วเข้าตรงนี้ต่อ เอาแล้วพับไม้กระทืบไปแล้วกัน แล้วจะให้เครื่องมาซ่อมนะ ไม่เป็นไรนะฮะ เราค่อยๆไล่ไปค่อยๆตีไป เหมือนจะฉีกหรือเปล่าฉีกออกมาแล้วนะฮะ แล้วโดดหน้าต่างออกใช่ไหมใช่ ไล่แบบไม่คิดอะไรมากนะ อ้าวแล้วนี่โดดลงมาทำไมอ้าวโดดลงมาทำไม แล้ววนกลับขึ้นไป วนกลับขึ้นไปทำไมวะนะ แล้วมันจะรอดได้ยังไง โอ้ไปคุณ ไปเลย3ตัว และเอตัวเอง แล้วโดนกลับด้วย โอ้อย่างโลก ไปไหนอะ ไปไหนแล้วเดินตีเลยไปไหนแล้วขี้เกียจวางนกดักแล้ว เขาเหลือคนเดียวอยู่แล้วนะเว้นแต่ว่าอีกคนนึงจะมีลูกเองนะ ถ้ามีลูกเองก็ปล่อยรอดนะไปไหนก็ไปนะ เอาหายเฉยรอยเท้า what the หายไปไหนได้ยังไง อ้าว งงสิกู ไล่อยู่ดีแล้วรอยเท้าหายไปไหนนะ เสียงลงเสียงร้องอะไรก็ไม่มีอย่างนี้รอดสองแน่นอน ไม่ต้องสืบเลยนะ ฟังนกเล่นไปก่อน คนหนึ่งเราตีเขาล้มตรงไหนแล้วนะ เหมือนจะแถวแถว ตรง drop ป่ะ ไม่ drop ไปจากสองชั้นเนี่ย ผมจะตีเขาล้มแถวๆนี้นะไม่รู้ไปไหนแล้วเหมือนกัน คานหายไปแล้วนะ โอ้เซ็งเลย ไม่เป็นไรครับปล่อยน้องไป อ้าวนี่ไง เจอตัวแล้วจ้า ฮุกขาวฮุกขาว มันน่าจะ ประตูตรงนี้ก็เกือบจะเปิดได้แล้วนะ ประตูดังไปแล้วด้วยนะ ที่ไหนของเขาวะน่ะ หรือเราจะเปิดประตูกดดันเขาดีวะได้ไหม เปิดประตูกดดันเลยเล่น อ่ะ จริงๆเปิดอย่างนี้ก็ออกได้นะเขาไม่ได้เจ็บอะไรนะ เราเปิดให้เขาออกก็ได้นะเราได้3คิวแล้วชิวๆ ปล่อยรอดสักคนจะเป็นอะไรไป โอ้อยู่นี่นี่เอง เอ้ยไม่ได้ตีด้วยโหขอตีสักทีไม่ได้ กำไรอยู่ได้3คิวโห หาคนสุดท้ายไม่เจอนะไม่มี perk หาคนเลย เสียใจแล้ว บาร์บีคิวไม่ออก <laughs> ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ออกมาดีกว่าที่คิดนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ กำไรแล้วแหละโอ้โหกัดไม้ <laughs> มันกัดไม้กันยับเลยอ่ะไม่ชอบเลยพวกกัดไม้เนี่ยแบบมันเงียบเงียบเกินไปอ่ะ ผมงงว่าเลยไอ้ช็อตแบบวิ่งวิ่งอยู่อ๋อมันมีบนโทเทม โอ้โหบูมสเต็ปเจ้า ก็ว่าอยู่วิ่งวิ่งอยู่แล้วรอยเท้าหาย เย็ดเข้มีการถามด้วยเปิดประตูทำไมโอ้โห จ้าจ้าเก่งจ้า พิมพ์กลับเป็นภาษาไทยด้วย พิมพ์ไม่ได้อีก โดไม่รับฟอนต์ไทย เย่เย่ ชู You are so good. Keep it up man. ไฟตก ไฟตก <laughs> ต้องใช้เวลาปรับตัวสักพักแล้วตั้งแต่แพทไอ้ตัวมิเคล่ามาผมไม่ค่อยได้เล่นนะ โอ้เจอวิ่งอยู่รอยเท้าหายเข้าไปที่ไปไม่เป็นเลยนะฮะ โกงจัดเลยรอยเท้าหายเลยแบบเข้าโค้งปุ๊บรอยเท้าหายเลยแบบโอ้โห หาไม่เจอ ให้ตายเถอะไม่เป็นไรนะเรากำไร <laughs> ได้มา2แต้มอะไรจะดีไปกว่านี้เนี่ย เยี่ยมเลย ถือว่า happy นะเดี๋ยวไปดูฟองไปดูฟรีกายดีกว่านะเข้าดิที่พัดพอดีเลย <laughs> ไปแล้วผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ